ต้องไปรับหลานก่อนนะคะคน หลานอยู่ที่บ้านอยู่ บ้านหนึ่งที่บ้านตาตีนะคะไม่ใช่บ้านตัวเองนะคะ เลยถึงจะขั้ววะ นักเรียนนักเรียน ลูกผู้ใหญ่บ้าน เย็นแล้ว มามากินยาใส่ถุงเท้าเรียบร้อยเร็ว ไปเลยนี่เข้าโรงเรียนเลยนะนี่
ฮะ
เข้าโรงเรียนเลยนะนี่มาเร็ว
ทำไมเพื่อนเขาเข้าแถวแล้ว
ยังยังกำลัง เร็วเร็ว
เริ่มจะแถว
กำลังจะแถวเลยนะ คุณครูกำลังจะเรียกเข้าแถว โอ้ยเหนื่อย เรียกมาขอถุงเท้าเอามามาใส่ถุงเท้าเร็ว เอาแต่ยาไปกินยาด้วยกินข้าวกินน้ำด้วยเร็ว
เหรอ
อย่าบอกร้าย อย่าให้บอกยากมากไหม
อ๋อ
ฟิลเตอร์ ฟิล ข้ามมาเลย
มาให้หนูมีน้องหนูนะนะ
เอาจะแคะน้ำหูให้เลย <laughs> อย่าให้น้าโมโหนะมาเร็วๆ
จะให้หนูโมโหนะนะ
<laughs>
แล้วยังโดดเอาไม้ดอกหนึ่ง
เหรอครับ
เอาไม้ดอกสองดอกสามดอก
เอาจะกี่ดอกครับ
เอาไม้สามดอกนะ
เอากี่ดอกครับฟิลเตอร์ เอาดอกอะไรครับ กุหลาบเหรอหรือว่าดาวเรือง
ไม่ เจ้าดอกจากไม้โรงเรียน
มาทำมาใส่รองเท้าเร็วๆนี่เร็วๆพี่เขานี่เขาขึ้นรถนี่เขาไม่ได้ฟังความยากเลยนะนี่
ไม่นั่นมันแพรวา
เออเพวาหนูก็มาที่ล่ะหนูเพวาเขาก็นั่งรถรอเนี่ยเขาแต่งตัวเรียบร้อยแล้วน่ะ แล้วหนูล่ะ
เขาก็ใส่ชุดกันหนาวนี่แต่หนูไม่ได้ใส่ชุดกันหนาว
บอกไปแล้ว ใส่มาไหม
มันชุดแต่งงานชัดๆเลยเนี่ย
เออชุดแต่งงานก็ใส่ก็จะเป็นไรก็กันหนาวเหมือนกัน
ไม่จริงอ่ะ
อ่าเร็ว
ไม่จริง
ๆอย่าให้บอกยากอย่าบอกยาก โอ้ยข้างหลังขึ้นมาไหวตายเหรอ
อันไหนไม่เห็นจะมี
อู้
ไม่เห็นจะมีรถอะไร
เบรกหัวซักมึง ฮะ
ไม่เห็นจะมีรถอะไร
หมี
ไหน
เมื่อกี้นี่แหละ
มันไม่หามันไม่มีหนูไม่เห็นเลย
โอ้เฮ้ยพีเตอร์ทั้งยาทั้งอันนี้ก็ยังไม่กินแล้วทั้งอย่างไม่ใส่รองเท้าเลยจะไปยังไงนี่ฮะ มาแม่
ก็ ก็ได้ ก็ได้ก็ได้
อุ้ย เอากินยา กินน้ำ
เพิ่งกินข้าวหมดตาเลย
เออนั่นแหละก็กินน้ำพอดี เห็นไหมมีคนเขาจะเข้าโรงเรียนนี่ เรามากั้นทางเขาหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เอาเร็วรีบใส่ถุงเท้า เหมือนเพว่าจะเข้าโรงเรียนดูสิ
ฮะ
ตีเท้ามาทำไมเธอไม่ใส่เอง
อ๋อ ก็ยัง
เร็ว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 
ก็หนูใส่ช้าไง ปกติหนูใส่ไม่เร็ว
เอาใส่รองเท้าแล้วก็กระเป๋าอยู่ข้างหลังไปรีบไป
ไหน
อย่าเห็นนะ นี่น้ำหูนะ
อย่าให้หนูมีน้ำหูนะ
เอาไป เอาไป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 เปิดประตูไป
อย่าให้หนูมีน้ำหูนะ
เปิดประตูลงไปเปิดประตูลงไป
นะนะ
นี่เพวาเขาจะเลี้ยวเข้าแล้วเพวานะเร็ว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  สวัสดีครับตั้งใจเรียนนะครับ
ครับ
เป็นเด็กดีนะครับ ครับไหม
ครับ
ครับ <laughs> พูดยังกันเนาะ <laughs> ขออภัยครับ ของข้าวต้มตีโค้งเลย โอ้ยอยากกินกาแฟป๋องเลย เซเว่นว่าล่ะ เมื่อตอนเช้าไม่ได้กินกาแฟ แทบจะไปหลับในห้องเรียน โอ้ย หลับไปแบบ โรงเรียนท้ายเลยแหละ ไปนอนก่อนไปเถอะ <laughs> ทำไมชีวิตฉัน เป็นแบบนี้ ป้ายเกษียณไหม ตรงนี้ก็ไม่ขายเนาะกาแฟกาแฟอะไรอย่างเงี้ย ขายกับข้าว ถ้าเดินข้ามไปโรงพยาบาล ไปซื้อกาแฟอย่างเงี้ย ได้ไหมวะ ได้ไหม <laughs> ก็น่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อที่ใกล้ที่สุดหรือเปล่าวะ หรือเปล่า หรือเปล่านะ ใช่ไหม แต่ก็แค่ต้องข้ามถนน วันนี้ต้องสั่งน้ำด้วย อืมอืม ติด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  ติดติดติด คุณนกคุณนกมาแล้วปุ๊บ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  ชึบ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  คุณสุภชัยก็มาแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นักเรียนกำลังจะเข้าแถว ครูมาทันก่อนนักเรียนจะเข้าแถวค่ะ อยู่ตรงโค้งเกินไป จะไม่น่ารัก เอาใหม่ จอดตรงไหนก็ได้หรอก แดดไม่ค่อยมี มีก็มีหรอก ใช่ไหม ซื้อร่มให้เราดูต่อไป ถึงแล้วค่ะ <coughs>